กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Post Script รู้จริงรู้ทันครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับตอนนี้เราก็ยังพูดถึงภัยพิบัติปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัวน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะครับแล้วเราก็ยังนั่งอยู่กับศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์นะครับเราเมื่อสักครู่พูดถึงการเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวที่ชิลีเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เปลือกโลกเคลื่อนตัวไป8เซน
ครับ ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยมากที่สุดที่ผ่านมานะครับคือแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ
ครับ
มีผลทำให้คนเสียชีวิตมากมายตรงนี้ทำให้เราเป็นห่วงครับแล้วเราอยากจะทราบจริงว่ามันสามารถที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์ล่วงหน้าแบบนี้ได้ไหมว่ามันจะเกิดขึ้นถี่มากน้อยขนาดไหนในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่าครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของสึนามิซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดในโลกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุแผ่นดินไหวใหญ่ๆนะแล้วก็เรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย
ฮะ ครับ
เราพบว่าเป็นภัยพิบัติซึ่งนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกผมเนี่ยศึกษากันเยอะมากช่วง 200-300 ปีที่ผ่านมาแต่เราพบว่าเป็นพิบัติภัยชนิดเดียวที่เราสนใจและศึกษามาเยอะมากแต่เราไม่สามารถที่จะรู้มัน
ครับ
ไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ว่าเกิดที่นั่นที่นี่เมื่อไหร่
ครับ
อืม
งั้นตรงนี้เองเนี่ยมีบางส่วนก็มีการวิเคราะห์ได้บ้างคือหมายความว่าเคยเกิดที่นี่แล้วเนี่ย
ครับ
พลังงานมันปลดปล่อยไปเยอะโอกาสที่จะเกิดอีกเนี่ยภายในอีก100 ปี200 ปีเนี่ยมันคงจะเกิดได้ยากเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
แต่การที่เราจะวิเคราะห์ว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ย ครั้งที่กำลังจะเกิดในอนาคตเนี่ยเกิดเมื่อวันนี้เมื่อไหร่เนี่ยยากมาก
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นได้ศูนย์เฝ้าดูสึนามิที่เรามีอยู่นี้ทำงานได้ผลขนาดไหน
นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะทำได้ คือส่วนใหญ่ก็เป
<laughs> เมื่อกี้สั่นหน้าแบบ
็นกรณีซึ่งหมายความว่าเราเกิดแผ่นดินไหวแล้ว
ครับ อ่า
นะแล้วก็ศูนย์ที่อื่นเขาเตือนเรา
อ่าอ่า
ครับ
ฟังข้อมูลเขาแล้วก็มาบอกต่อ
เราเตือนภัย
ซึ่งเวลาแกปนี้ประมาณ
ก็เป็นชั่วโมง
เป็น
2
ผมยก
ชั่วโมงโอ้
ชั่วโมง
ตัวอย่างเช่น
แล้วจะย้ายกันทันหรืออพยพกันทัน
เราก็ต้องซักซ้อมวิธีการหนีให้ทันภายใน1
ครับ
ชั่วโมง
ภายใน1 ชั่วโมง
มันคือระบบเตือนภัยไม่ใช่ระบบพยากรณ์ล่วงหน้าว่าจะ
ฮะ ใช่ครับ
ครับโอเค
เกิดอะไร
ใช่
ครับ
แม้กระทั่งสหรัฐเองซึ่ง
อืม
มีเครื่องมือเครื่องไม้ดีเนี่ยก็ไม่สามารถจะพิจิตรเรื่องแผ่นดินไหวได้แม่นยำ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ มีข้อสงสัยอันหนึ่งไอ้การที่ประเทศมหาอำนาจทดลองอาวุธ
อืม
นิวเคลียร์อะไรก็แล้วแต่นี่มีส่วนทำให้แผ่นดินไหวเกิดขึ้นไหมครับ
มี
มี
ตรงนี้มีครับมีส่วน
ยกตัวอย่างได้ไหมครับเคยมีเกิดขึ้นไหม
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
กรณีของ ที่รัสเซีย
อืม
ครับ
เคยมีการทดลองระเบิดแล้วก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแต่ว่าเราพบว่าแผ่นดินไหวไม่ใหญ่
ครับ ครับ
นะเป็นแผ่นดินไหวขนาดกลางประมาณสักอย่างมากที่สุดก็ประมาณสัก
ครับ
4-5 ริกเตอร์
ครับ อืม
เอาก็ถือว่า ก็ต้องออกมารับผิดชอบหรือเปล่า <laughs> ว่า
หรือแม้กระทั่ง
ทดลองระเบิดปุ๊บทำให้แผ่นดินไหว
ไม่ต้องทดลองแผ่นดินไหวนะในเท็กซัสเนี่ยเคยมีการสูบน้ำมันขึ้นมาเยอะ
ครับ อ่าครับ
ครับ
แล้วข้างในเป็นโพรงเขาก็กลัวมันถล่มเขาสูบน้ำเข้าไปแทนที่ก็เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้
อืมครับ
อืม
กรณีแบบนี้ก็เกิดฮะคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการทดลองเท่านั้นเอง
ครับ ส่วนไหนของโลกบ้างครับที่เป็นจุดอันตรายสำหรับแผ่นดินไหวเนี่ย
เราเรียกว่า Ring of Fire นะคือบริเวณที่แผ่นดินเนี่ยมีการชนตัวกันนะ
ครับ
ครับ
ใน
วงแหวนไฟใช่ไหมครับ
วงแหวนไฟตัวนั้นเนี่ยเราพบว่าจะมีแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นทุกวัน
ทุกวัน
นะแล้วก็วันหนึ่งเป็นหลายพันครั้ง
ครับ
แล้วก็นอกจากแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยมีภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำที่เราเกิดขึ้น
อืม ครับ
ตลอดเวลาซึ่งเราไม่ได้เป็นข่าวแต่จริงๆมันก็มีการระเบิดอยู่
ครับ
มันคือจุดไหนฮะแน่นอนคงไม่ใช่จุดที่อยู่อาศัยของคนมนุษย์ใช่ไหมฮะมันคือส่วนไหนของโลกฮะ Ring of Fire
ตลอดเวลา มีบางส่วนก็อยู่ในที่อยู่อาศัยของมนุษย์อย่างเช่นที่เกาะญี่ปุ่นหรือชิลีนี่ก็เป็นวงแหวน
อืม ครับ
อ่า
ออฟไฟ
อ่า
นะแล้วก็ฝั่งโน้นก็คือแถวอเมริกาแถ
ครับ
วฟลอริดาแถวอะไรซึ่งมีพอดีผมไม่ได้เอาแผนที่มา
แต่ที่ว่าวันละพันครั้งในส่วนมากมันก็เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับแทบไม่รู้สึกหรือว่ายังไง
อืม
มันเกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่จะขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางๆถึงใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันตลอดเวลา
ฮะ อ่า
เขาก็รู้สึกเขาอาจจะรู้สึก
ครับ
รู้สึก
ว่ามันคือธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่น่ากลัวอะไรแต่จริงๆแล้วมีประเด็นถ้าเกิดเรามองเข้ามาที่กรุงเทพหรือประเทศไทยเนี่ยนะครับทุกคนเป็นห่วงแผ่นดินไหวส่วนใหญ่จะไม่อันตรายมากแผ่นดินไหวเล็กจากเชียงใหม่จากจังหวัดต่างๆตรงนี้ความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่สามารถจะเกิดในเมืองไทยได้รุนแรงได้สักเท่าไหร่
โอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ามีแต่ว่าเป็นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง
ครับ ครับ
เท่าที่ผมติดตามข้อมูลเนี่ยไม่เคยเกิน 5.6 ริกเตอร์
ครับ
ฮะ
ที่เคยเกิดมานะเกิดอยู่ครั้งสองครั้งนั่นเองส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราพบว่าประเทศไทยโชคดีก็คืออยู่ในบริเวณซึ่งเป็นบริเวณซึ่งหมายว่าเมื่อก่อนสัก20 200 300 ล้านปีเนี่ยเคยเป็นบริเวณที่แผ่นดินมุดกันแต่ตอนนี้คือมันเลิกมุดแล้วมันไปมุดเอาตรงอินโดนีเซีย
อืม มุดคือมันทับซ้อนกันอยู่
คือตรงนี้มันเป็นแผ่นดินเก่าแล้ว
ครับ
งั้นโอกาสตรงนี้โอกาสที่จะเกิด epicenter ที่เกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่แผ่นดินไหวที่เราจะได้รับผลกระทบก็คือเกิดจากบริเวณรอบนอก
ฮะ
อย่างเช่นพม่าหรืออินโดนีเซีย
อืมอืมอืม
รอยเลื่อนแผ่นดินไหวในประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับจังหวัดไหนี
ม รอยเลื่อนใหญ่ๆที่เราคาดว่าน่าจะกำลัง active อยู่เนี่ยมีประมาณ13รอยเลื่อน
ครับ
แต่ทั้ง13รอยเลื่อนตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเป็นรอยเลื่อนที่เราเรียกว่ารอยเลื่อนแขนง
ครับ
คือพูดง่ายรอยเลื่อนใหญ่นั้นมันอยู่ในพม่า
ครับ
อืม
แล้วต้องมีการขยับตัวจากพม่ามันถึงทำให้ผลักตรงนี้
ครับ
มีการเลื่อนและอย่างคือรอยเลื่อนที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เราเรียกว่า
ครับ
thrust fault เนี่ยไม่มีในประเทศไทย
ครับ
รอยเลื่อนทั้ง13อันเนี่ยเป็นรอยเลื่อนที่เป็นปกติ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเกิดแผ่นดินไหวได้เนี่ยประมาณ 3-4 ริกเตอร์เท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแบบมีรอยเลื่อนกาญจนบุรีซึ่งมีเขื่อนอยู่ด้วยถ้ามีแผ่นดินไหวมาเราไม่ต้องห่วงว่าเขื่อนจะทลายถล่ม
ในแง่
ฮะ
เชิงวิชาการเท่าที่ผมจับมาเนี่ยผมไม่กลัว
ครับ อ่าครับ
นะผมคิดว่าแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ย มีโอกาสทำให้เกิดความเสียหายน้อยมาก
ครับ
แล้วเขื่อนที่ศรีนครินทร์เองเนี่ยมีการออกแบบไว้ที่7ริกเตอร์
ครับ
นะดังนั้นผมเองไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องแผ่นดินไหวในประเทศไทยแต่ผมห่วงพิบัติภัยอย่างอื่นอย่างเช่นน้ำท่วม
อืม ครับ อ่า
ภัยแล้งนะแล้วก็กัดเซาะชายฝั่งซึ่งเราเจอเยอะแยะซึ่งเจอทุกวัน
ครับ อ่าครับ เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในเมืองไทยถ้าเกิด3-5ริกเตอร์อะไรเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ตึกรามบ้านช่องในประเทศไทยแข็งแรงพอต้านทานได้ ไม่น่ามีปัญหา
คือ
หรือเปล่า
3-5 ริกเตอร์เนี่ยเป็นแผ่นดินไหวขนาด
ครับ เล็กถึงกลาง
กลางถึงเล็กนะตรง
ครับ
ครับ
นี้เนี่ยผมคิดว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ epicenter อยู่ลึกไหมแต่ส่วน
ครับ
อืม
ใหญ่เนี่ยเท่าที่เราตามเนี่ย epicenter อยู่ลึก
อืม
ด้วยแล้วเกิดขนาดกลางด้วยขนาดเล็กด้วยเนี่ยโอกาสทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยน้อยมาก
ครับ
คือยิ่งลึกเนี่ยทำให้ความเสียหายน้อยลง
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าอยู่ผิวพื้นเนี่ยจะยิ่งเสียหายมาก
เสียหายมากปกติก็อยู่ประมาณ 50-60 กิโลผมยกตัวอย่างเช่นที่เสฉวน
ครับ
ครับ
นะเกิดแผ่นดินไหว epicenter อยู่ประมาณสัก10 กิโลเมตรอันนั้นตื้นที่เฮติเองก็ประมาณสัก10
ฮะ
กว่ากิโลเมตรตื้น
ครับ
ที่เฮติจะประมาณ7ริกเตอร์แต่ว่าเกิดความเสียหายเยอะเพราะว่ามันอยู่ตื้น
ทีนี้ไอ้ความลึกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่ามันจะลึกมันจะตื้นขนาดไหนขึ้นอยู่กับจุดที่ ผมไม่แน่ใจจุดที่เปลือกโลกมันเคลื่อนตัวหรือเปล่าฮะหรือมันขึ้นอยู่กับอะไร
ใช่ครับ จุดที่มันปลดปล่อยพลังงานออกมาคือมีการเลื่อนตัวและมีการปลดปล่อยพลังงาน
ครับ ฮะ
ครับผม
นะตรงนั้นก็คือจุดที่เราเรียกว่า epicenter
ครับผมเอาละครับนั่นคือเรื่องแผ่นดินไหวสรุปว่าประเทศไทยค่อนข้างปลอดภัยเราค่อนข้างโชคดีเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงภัยพิบัติอื่นๆที่ประเทศไทยอาจจะประสบได้สักครู่ครับ
อืม ครับ